ก็คือเหมือนข้ามมปลายไปเลย
ใช่
แล้วตอนนั้นไปเจอโปรแกรมนี้ได้ไงอะ
เหมือนรับรองว่าเราเราสามารถเข้ากับของมหาลัยนั้นได้แน่นอน
วันนี้เราจะพามาคุยกับน้องซาซ่านะคะ ที่มีโอกาสได้ไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่มปลายนะคะ ควบคู่กับปริญญาตรีเป็นโปรแกรมที่มาคู่กันนะคะ ก็จะมาแนะนำโปรแกรมใหม่ๆสำหรับคนที่อยากไปเรียนต่ออเมริกาตั้งแต่มปลายถึงปริญญาตรีค่ะ ตอนนี้มาอยู่กับน้องซาซ่านะคะ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ให้น้องซาซ่าแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อซาซ่านะคะ ตอนมต้นเรียนอยู่ที่โรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ แล้วหลังจากนั้นตอนม สี่ ก็ไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกาปีหนึ่ง พอแลกเปลี่ยนเสร็จก็ไปเรียนที่ Edmonds Community College เป็นเวลา สอง ปี แล้วหลังจากนั้นก็ transfer ไป Washington State University ตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่นั่นค่ะ เป็นเอ่อ Business Economics Major ค่ะ
อ๋อโอเคก็คือ เรียนมต้นที่ไทยเสร็จแล้วไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกาเสร็จแล้วติดใจเลยอยากไปเรียนต่อที่อเมริกาก็คือเรียนมปลายสามปีสามปีแล้วก็เข้า community college สองปีมาต่อที่มหาลัยอีกสองปี
เออไม่ค่ะ คือไม่ได้เรียนมปลายหลังจากแลกเปลี่ยน คือหมายถึงว่า เรียกว่าไงพอแลกเปลี่ยนเสร็จก็เรียนที่ Edmonds College เลยสองปี ซึ่งเป็นการเรียนมปลายควบคู่กับเหมือนอนุปริญญาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นเสร็จก็ transfer หน่วยกิตที่ได้ไปเรียนที่ Washington State University แล้วก็เรียนอีกประมาณสองปีครึ่งค่ะ
อ๋อโอเคก็คือเหมือนข้ามมปลายไปเลย
ใช่ใช่ใช่อารมณ์ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อโอเคน่าสนใจมากๆเลยตอนนั้นไปเรียนอเมริกาตั้งแต่หลังแลกเปลี่ยนแล้วก็คือเข้าไปที่ community college แล้วคือมัน work ยังไงทำคือตอนแรกพี่เข้าใจว่า community college ต้องต้องเรียนมปลายก่อนอันนี้คือข้ามไปได้เลยมัน มัน work ยังไง
ใช่ค่ะเอ่อในรัฐวอชิงตันมันจะมีหลักสูตรที่ชื่อว่า High School Completion ค่ะ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ให้ international student ที่อาจจะยังไม่จบมปลายสามารถไปเรียนต่อได้ โดยมีข้อกำหนดว่าต้องอายุ สิบเจ็ด ปี อย่างน้อย สิบเจ็ด ปี หรือ สิบหก ปี ถ้าหนูจำไม่ผิดค่ะ ก็คือพอไปเรียนมันก็จะเหมือนเราเข้า college โดยตรงเลย แต่ว่าเราสามารถ take class ที่ว่ามันจะสามารถได้ทั้งหน่วยกิตของมปลาย แล้วก็หน่วยกิตของเอ่อ college อะค่ะ ก็คือสมมุติว่าเหมือน take math class คลาสหนึ่งอย่างนี้มันก็สามารถได้หน่วยกิตเราทั้งเอ่อ high school แล้วก็ college แล้วก็หลังจากนั้นเหมือนพอเราเรียนจบตาม requirement ที่เขาบอกมาแล้วเราก็จะได้ high school diploma แล้วก็ associate degree มาค่ะ
เป็นโปรแกรมพิเศษที่เป็นของรัฐวอชิงตันโดยเฉพาะซึ่งรัฐอื่นมีไหมเอ่ย
เท่าที่เข้าใจไม่จะรู้สึกว่าจะไม่มีนะคะที่เป็น high school completion แต่ว่าถ้าเหมือนเป็น university transfer รัฐอื่นก็จะมีปกติค่ะ
แล้วตอนนั้นไปเจอโปรแกรมนี้ได้ไงอ่ะ
ก็จริงๆตอนนั้นหลังจากแลกเปลี่ยนเสร็จปุ๊บหนูก็เอ่อคิดอยู่ว่าจะเอายังไงต่อดีกับชีวิตมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่ว่าไปเรียนเอ่อไปแลกเปลี่ยนก่อนหนูปีนึงหลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อที่อเมริกาอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไปถามเขาดูว่าเขาทำยังไงเขาก็แนะนำเอ่อเอเจนซี่มาที่หนึ่งที่ชื่อว่าก้อปันกันค่ะแล้วหนูก็เลยลองติดต่อไปหาพี่เขาแล้วก็ลองหาข้อมูลดูท้ายที่สุดก็ตัดสินใจไปเรียนที่ Edmonds College ค่ะ
อ๋อโอเคก็คือจริงๆแค่อายุสิบเจ็ดก็สามารถสมัครเข้าโปรแกรมนี้ได้เลยแล้วเงื่อนไขอื่นๆมีไหมคะการที่จะเข้ามา Edmond College เรียนเป็นเนี่ย High High School Completion แบบนี้ต้องมีสอบอะไรไหมเอ่ย
รู้สึกว่า requirement จริงๆ เขาแนะนำให้เราสอบเหมือนภาษาอังกฤษอะค่ะ อาจจะเป็น TOEFL ไอ เอล อะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้สอบไปก่อน เราก็ออกไปสอบที่วิทยาลัยได้ค่ะ เป็น English Placement Test แล้วเขาจะมีบอกอยู่ว่าถ้าเราสอบได้ประมาณเท่านี้ เราก็สามารถเข้า English หนึ่งร้อยเอ็ด ได้เลย ซึ่งก็เป็น College English อะ
แล้วคือใครๆก็เข้าได้เลยคือเขามีโควต้าจำกัดไหมคือการแข่งขันมันเป็นยังไงบ้างแบบสมมติอะทุกคนอายุสิบหกจากไทยสมัครไปเรียนได้ทุกคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะทุกคน
ได้ทุกคนเลย
ใช่มันหนูคิดว่ามันค่อนข้าง
อืม
open admission อยู่พอสมควรแล้วก็เอ่อเรียกว่าอะไรเทอมหนึ่งมันจะเรียนเป็น quarter system ก็คือจะมีเอ่อสี่เทอมถ้ารวม summer แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเรียนกันสามเทอมอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนถ้าสมมุติภาษาอังกฤษเราดีเราก็จะได้ใช้เวลาเรียนน้อยกว่าคนที่เอ่ออังกฤษอาจจะยังเหมือนอ่อนอยู่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าอังกฤษยังอ่อนอยู่อาจจะต้องเรียน อี เอส แอล หรือเรียน อี เอ พี อย่างเงี้ยเพิ่มค่ะ
มันย่อมาจากอะไรเอ่ย
เออ <laughs> หนูไม่แน่ใจเขาเปลี่ยนชื่อบ่อยมากเลยแต่ อี เอส แอล รู้สึกว่า English as a Second Language แล้วก็ อี เอ พี ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นเหมือน Academic English แล้วมั้งคะแต่ว่า level มันจะเป็นเหมือนแบบคือ อี เอส แอล ก่อนแล้วก็ อี เอ พี แล้วก็ English หนึ่งร้อยเอ็ด
โอเคก็คือเหมือนมาต้องมาปรับภาษาแหละถ้าเกิดสมมติว่าภาษายังไม่ได้อะไรอย่างนี้แต่ก็คือทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เข้ามาเรียนนู่นนี่นั่นแล้วที่บอกว่าโอเคอันเนี้ยมาปุ๊บก็เป็นโปรแกรมที่ได้ทั้ง
ใช่ใช่
Community College สองปีอนุปริญญาแล้วก็ได้ทั้งอ่า High School Completion เสร็จแล้วไอ้เรื่องการ transfer ต่อไปที่มหาลัยค่ะมันมาพร้อมกับตอนที่เราสมัครตั้งแต่หลังแลกเปลี่ยนตอนนั้นเลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นสิ่งที่คิดเพิ่มทีหลัง
เออจริงๆมันเป็นสิ่งที่หนูคิดไปแล้วตั้งแต่ตอนสมัครเข้า Community College เลยค่ะก็คือกะว่าเหมือนพอได้
อืม
High School Diploma แล้วก็ Associate Degree มาแล้วก็จะ transfer เข้ามหาลัยสี่ปีเพื่อเอาปริญญาตรีต่อค่ะ
คือโปรแกรมเนี่ยเขากำหนดมาให้เราว่ายังไงก็เป็น two plus two คือสามารถไปต่อมหาลัยได้มหาลัยที่จะต่อได้เนี่ยต้องเป็นมหาลัยที่ที่เป็นจำกัดชื่อของเขาไหมคะหรือว่าสมัครอะไรก็ได้
ไม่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 ได้จำกัดค่ะก็คือสมัครอะไรก็ได้แต่ว่าเหมือนวิทยาลัยของเรามันก็จะมี partner university อยู่แล้วที่ว่าเหมือนรับรองว่าเราถ้าเราเกรดถึงเท่านี้เรียนจบประมาณเท่านี้เราสามารถเข้ากับของมหาลัยนั้นได้แน่นอนแต่ว่าเขาไม่ได้จำกัดค่ะว่าเราต้องเข้าที่นั่นเท่านั้นคือเหมือนอย่างหนู ก็ไม่ได้เข้าแบบ conditional อะไรขนาดนั้นหนูก็สมัครไปหลายที่อย่างเงี้ยค่ะตอนสมัคร
ก็คือมีการันตีมหาลัยที่เข้าได้แน่ๆแหละ แล้วก็ถ้าอยากสมัครอันอื่นๆที่เด่นในด้านที่เราสนใจอะไรเงี้ยก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกัน
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้อยากรู้ว่าตอนที่ไปเรียนอ่ะมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยมาเรียน community college อย่างเงี้ยค่ะ คือการเรียนการสอนเนี่ยมันเป็นยังไงในสองปีนั้นๆแบบเราเรียนอะไรบ้าง เราเลือกได้ไหมอืม
ค่ะ โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ หนูต้องนั่งนึกเลยว่าเรียนอะไรมาบ้าง <laughs> หนูเอ่อก็เรียน ตาม requirement เลยค่ะ มันจะมีวิชาหลักๆที่เรียนก็คืออังกฤษแน่นอนอยู่แล้ว คือเป็น English Composition เอ่อ โอ หนึ่ง โอ หนึ่ง หนึ่ง โอ สอง ก็คือสองตัว แล้วก็มีเรียนคณิต ดีกรีที่หนูเอาคือเป็นด้าน business มันก็หนูจะเรียนคณิตที่เป็นเหมือน business calculus อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีเรียนพวกเอ่อ natural science social science พวกนั้นนะคะ เราสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะมี flexibility ที่ว่าเลือกได้ว่าเราจะเรียนเอ่อเป็นตัวไหนตัวไหนอย่างนี้ค่ะ คือเขาก็จะมีเหมือน list ของคอร์สให้ว่าเราต้อง เอ่อ take พวกนี้พวกนี้เพื่อที่จะสามารถเรียนจบแล้วก็ได้ดีกรีมาใช่ไหมคะ แต่ว่าในนั้นมันก็จะมี option ให้เราเลือกได้ว่าเราเรียนตัวไหนบ้าง แล้วเราก็สามารถคุยกับ advisor ได้เลยว่าเราสนใจตัวไหน แล้วก็เราอยากลงตัวไหนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถจัดตารางเรียนของเราเองได้ว่าเราจะเรียนเหมือนอยากเรียนเช้า อยากเรียนบ่าย หรืออยากเรียนเย็น หรือบางคนเรียนวันเสาร์อะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ
ก็คือมี requirement มาให้แหละ แล้วก็อย่างน้องซาซ่าเนี่ยสนใจจะไปเรียนต่อด้าน business economics อย่างเงี้ย ก็คือเลือกเลือกวิชาที่มันเกี่ยวข้องกับ เอ่อ major ที่เราจะไปต่ออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนถ้าเรามีเหมือนสาขาที่เราสนใจแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คุยกับเขาได้เลย แล้วเขาก็จะช่วยบอกเราให้ว่ามันมี requirement ไหนบ้างที่เราต้องลงเพื่อที่จะได้ดีกรีนั้นอย่างนี้ค่ะ
แล้วบรรยากาศการเรียนการสอนเพื่อนๆในคลาสเนี่ยเขาเป็นเป็นใครกันบ้างคะ
เพื่อนๆก็มีหลากหลายนะคะ มีทั้งคนอเมริกันที่เป็นเหมือน traditional age คือเรียกว่าอะไร high school student ที่ว่ามาเรียนที่ college ด้วย คือเขาจะมีโปรแกรมของเขาเหมือนกันที่คล้ายๆ high school completion เรียกว่า running start ค่ะ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นอเมริกันที่บางคนอาจจะเหมือนมีอายุแล้วหรือว่าทำงานแล้วอย่างนี้บางคนก็มาเรียนด้วยค่ะ เหมือนใน accounting class อย่างนี้หนูก็จะเจอเอ่อเพื่อนร่วมคลาสแบบแนวแนวนั้น แล้วก็จะมีเป็น international student ก็คือเหมือนหนูแล้วที่มาจากหลายชาติหรือแบบชาติอื่นๆที่มาเรียนด้วยกันค่ะ
แล้วก็ห้องเรียนห้องหนึ่งก็คลาสไม่ใหญ่มากใช่ไหมเอ่ยแบบกี่คนเลยในห้องเรียนห้องหนึ่งที่ Community College
ใช่ค่ะ บางคลาสก็จะมี ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณสิบกว่าถึงยี่สิบคน บางคลาสถ้าเหมือนคน take เยอะๆก็สามสิบกว่าคนก็มีค่ะ
เล็กกว่าห้องเรียนไทยอะห้องพี่ห้าสิบคนนะ
โหเล็กกว่าจริงค่ะ
เล็กกว่านะเออเล็กกว่าเยอะมากไอซีโอเคค่าเทอมอะไรประมาณเท่าไหร่บ้างคะที่ที่ community college
ที่ community college จะเรียนสามเทอมใช่ไหมคะ อย่างที่หนูบอกไป แต่ละเทอมจะตกประมาณ สามพัน กว่าดอลนะคะ สามพัน กว่า ยู เอส ดี อันนี้คือค่าเทอมอย่างเดียว ถ้ากินอยู่อันนี้เราก็แล้วแต่เราว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนเนาะ บางคนอาจจะอยากอยู่หอ บางคนก็อยู่ host อย่างเงี้ยเหมือนหนูหนูเลือกที่จะอยู่ host family ค่ะ
อ๋อเออแล้ว host family หาไงอะ
อ๋อ อันนี้เป็นคือที่มาวิทยาลัยจะมี housing department ของเขาเลยค่ะ คือเขาหาให้เราแล้วเขาจะแบบเอ่อ match ให้เราจะสมมติว่าถ้าเราไม่โอเคกับ match ที่ให้เราก็บอกเขาได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือตอนที่มาเรียนสองปีแรกก็คืออยู่กับ host ไปเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเออเพราะตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่เนาะอะไรอย่างงี้ แล้วพอพอย้ายไปมหาลัยปุ๊บอย่างงี้ก็อยู่คนเดียวปะ
ใช่ใช่ตอนนี้ก็อยู่เอ่อหมายถึงตอนที่อยู่อเมริกาก็อยู่หอค่ะ
เรียนสองปีปุ๊บข้ามย้ายมาทำมหาลัยการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างแตกต่างจาก community college ยังไง
เอออย่างแรกเลยขนาดของมหาลัยก็ต่างกัน
ใหญ่นะมหาลัยมันใหญ่
แล้วก็ ใช่ค่ะขนาดของคลาสก็ต่างกันเพราะว่าเหมือนเทอมแรกที่หนูลงหนูก็ได้เรียนคลาสที่เหมือนเอ่อหนึ่งร้อยคนขึ้นไปนักเรียนหนึ่งร้อยคนขึ้นไปเราเห็นอาจารย์อยู่ไกลลิบๆแบบตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาคุยเราก็ต้องคุยกับ ที เอ เหมือน ใช่มีอะไรก็ติดต่อผ่าน ที เอ ไม่ได้ติดต่อผ่านอาจารย์โดยตรงค่ะ
ก็คือความใกล้ชิดจะไม่เท่ากับใน
ใช่
community college
ใช่ใช่ใช่ค่ะแต่อันนี้มันก็แล้วแต่คลาสด้วยถ้าเหมือนเป็นพวกเอ่อเรียกว่าอะไร
นะ
general ed มันก็จะเรียนเป็นคลาสใหญ่กว่าใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนถ้าเราเรียนเป็นคลาสที่เหมือน specialize มากขึ้นที่เฉพาะเจาะจงกับ major เรามากขึ้นนะคะคลาสมันก็จะเล็กลงเหมือนคลาส econ พวกนี้ที่หนูเรียนอยู่ก็จะมีคนน้อยลงประมาณแบบยี่สิบสามสิบกว่าคนอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
แล้วรู้สึกว่าการเรียนคุณภาพการเรียนการสอนมันแตกต่างกันไหมอะ
หนูคิดว่าไม่ต่างกันนะคะสำหรับหนูเพราะว่าหนูคิดว่าแต่ละคลาสที่เรียนคือจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องมันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยความที่มหาลัยมันไซส์ใหญ่กว่าอยู่แล้วมันก็จะมี option ในการเรียนเยอะกว่าค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันที่นึกขึ้นมาได้ก็จะเป็นเพื่อนในเพื่อนร่วมห้อง
อืม
คือเพื่อนร่วมห้องตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็น traditional college students ก็คืออยู่ในอายุประมาณไล่ๆกับหนูยี่สิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ค่อยเห็นคนที่ทำงานแล้วหรือว่าเด็กกว่ามาเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วการได้เรียนสองที่ชอบที่ไหนมากกว่า
โหเป็นคำถามที่ตอบเหมือนให้เลือกว่ารักพ่อหรือรักแม่มากกว่า
ก็คือดีทั้งคู่ใช่ไหมถ้าพูดอย่างนี้แบบ
ใช่ใช่ค่ะหนูว่าดีทั้งคู่หนูว่าเป็นประสบการณ์ที่ต่างกันแต่ว่าด้วยความที่อาจจะเพราะหนูทำกิจกรรม เอ่ออะไรอย่างนี้เยอะกว่าที่เอ็ดมอนด์แล้วก็พอมาเรียนที่ ดับเบิลยู เอส ยู ก็เจอโควิดอย่างนี้อาจจะรู้สึกผูกพันกับที่เอ็ดมอนด์มากกว่าเพราะว่าที่นี่จะได้เรียนออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ค่ะ
อ๋อ อืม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 ก็เข้าใจได้ค่ะก็คือเป็น experience ที่คล้ายๆกันอะไรอย่างนี้แล้วอย่างเรื่องของโอกาสในการหางานอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเรากำลังจะจบละรู้สึกว่าการที่เราเรียน ทู plus ทู เมื่อเทียบกับคนที่เรียนสี่ปีอะโอกาสมันต่างกันไหม
อืมหนูไม่รู้สึกว่าต่างกันนะคะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วคนก็เรียกว่าอะไรผู้จ้างงานก็ดูที่ปริญญาตรีใบสุดท้ายที่เราได้มาค่ะเขาไม่ได้ดูว่าเราเรียน community college มาก่อนหรือเปล่าหรือว่าเราเรียนที่มหาลัยนี้สี่ปีเลยแล้วจริงๆหนูก็เห็นเอ่อเด็กอเมริกาหลายคนก็ที่ transfer มาจาก community college เหมือนกันหนูก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง common แล้วเขาก็เข้าใจค่ะว่าเราคือการศึกษาจะไม่ได้ต่างกันมากแล้วสุดท้ายเราก็ได้ใบมาเหมือนกันนะคะ
อืมอืมอืมโอเคก็คือยากเหมือนกันแหละ <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าจริงๆการหางานในอเมริกาเนี่ยอ่าในฐานะนักเรียนต่างชาติอย่างเราเนี่ยแข่งขันสูงมากเพราะว่าเรื่องจะวีซ่าเรื่องอะไรแข่งขันสูงมาก
ใช่ใช่
เรื่องก็ยากเหมือนกันหมดอืม
ใช่ก็คือการเป็น international student ในอเมริกามันหางานก็ยากอยู่แล้ว
แต่ทีนี้เรื่องค่าใช้จ่ายของการเรียนในมหาลัยล่ะคะประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ก็ที่มหาลัยตอนนี้ที่หนูเรียนอยู่จะเรียนเป็นสองเทอมเทอมละเอ่อตกประมาณเอ่อหนึ่งหมื่นสองพันดอลค่ะ เรียนสองเทอมก็เป็นสองหมื่นสี่พันดอลคือมากกว่าเป็นสองเท่าสามเท่าของตอนที่เรียนที่เอ็ดมอนด์ค่ะ
แล้วด้วย facility ที่ใหญ่กว่า option ที่กว้างกว่านู่นนี่นั่นก็จะมีเรื่องของข้อดีข้อเสียที่เข้ามา trade off กันเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วเรื่องของทุนล่ะคะอันนี้คือทั้งหมดนี่คือของน้องซาซ่าคือมาเองหมดเลยหรือว่ามีรับทุนอะไรมาไหม
มีได้ทุนบางส่วนค่ะ ก็จะมีทุนที่ให้นักเรียนต่างชาติโดยเฉพาะ แล้วก็จะมีทุนที่เป็นทุนเอ่อรวมที่ว่าให้นักเรียนทุกคนนะคะ
อืมซึ่งวิธีการสมัครเขาละคัดเลือกอะไรยังไงไหมคะ
ทุนที่สำหรับเอ่อนักเรียนต่างชาติโดยเฉพาะก็จะได้ค่อนข้างง่ายค่ะ เหมือนที่เอ็ดมอนด์ก็คือมันจะมีทุนที่ให้นักเรียนใหม่แล้วก็ทุนที่เหมือนถ้ามีเกรดถึงที่เขากำหนดไว้เราก็จะมีโอกาสได้ทุนนั้นค่ะคือถ้ารีบสมัครก็ได้เลยถ้าเทนที่เอ็ดมอนด์นะคะ ส่วนที่ ดับเบิลยู เอส ยู ด้วยความที่หนู transfer มาเขาจะมีเอ่อทุนให้กับนักเรียนที่ transfer แล้วเป็นนักเรียนต่างชาติโดยเฉพาะอันนั้นก็คือถ้าเกรดถึงตามที่เขากำหนดก็คือได้ทุนแบบอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็ส่วนถ้าเป็นทุนรวมอย่างนี้ก็ต้องสมัครเหมือนสมัครเอ่อกรอกแอปพลิเคชันตามในระบบเลยแล้วก็ต้องมีเขียน essay บ้างนิดหน่อยอย่างนี้ค่ะแล้วก็ตอบตามที่เขาบอกมาว่าเหมือนเราทำอะไรมาบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วเขาก็จะดูเหมือน ความต้องการแล้วก็ดูสิ่งที่เราทำมาแล้วก็ให้ทุนเราตามที่เขาเห็นว่าเหมาะสมอะค่ะ
โอเค วันนี้ก็ละเอียดมากนะ อ่า ได้รู้ครบตั้งแต่เรียนม.ปลายพร้อม Community College มาจนถึงเนี่ยน้องซาซ่าเรียนจะจบแล้ว รู้ทั้งวิธีสมัครทุนค่าใช้จ่ายแล้วก็ประสบการณ์ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องซาซ่ามากๆเลยที่มาแชร์ประสบการณ์เนาะ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากแบบมีอะไรที่ควรรู้อีกไหมเกี่ยวกับโปรแกรมนี้ที่ยังไม่ได้กล่าวถึง
จริงๆ ถ้าจะฝากคือก็น่าจะอยากฝากเหมือนเอ่อถึงคนที่อาจจะยังไม่รู้จักโปรแกรมนี้ก็เอ่อหนูคิดว่าการเรียน community college ไม่ได้แปลว่าเอ่อเราไม่เก่งหรือว่าจะเข้า Top U ไม่ได้หรือว่าจะเจอสังคมที่ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าที่หนูเอ่อเจอมาหนูก็เจอเพื่อนดีๆมาเยอะแล้วก็คิดว่าการศึกษาที่ได้ก็ถือว่าดีพอสมควรแล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วก็เลยอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูแล้วก็ลองหาข้อมูลดูค่ะแล้วก็ท้ายที่สุดนี้ถ้าเหมือนใครสนใจมีน้องๆสนใจก็ แนะนำว่าให้หาข้อมูลเยอะๆแล้วก็สุดท้ายก็เลือกที่เหมาะกับเราค่ะเพราะว่า เอ่อมันก็ขึ้นอยู่กับคนว่าเราต้องการอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกก็คือหาข้อมูลให้ครบ ซึ่งตอนนี้แบบมันง่ายมาก
ใช่ค่ะ
search Google ทุกอย่างมีหมดเลยเนาะก็แบบพิมพ์ community college ลงไปก็มีโรงเรียนขึ้นมาเต็มเลย
ใช่
ก็อย่าลืมหาข้อมูลกันให้เยอะๆ แล้วค่อยๆกลั่นกรองค่อยๆตัดสินใจนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกนึงสำหรับคนที่อยากจะมาเรียนต่อตั้งแต่ม.ปลายหรือมหาลัยปริญญาตรีนะคะ โอเคขอบคุณนะคะน้องซาซ่าบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ